สวัสดีครับ กลับมาพบกับอันปฏิพัทธ์ออโต้อีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้อันมีตัวรถเจ็ดที่นั่งราคาย่อมเยาผ่อนสบายๆมาแนะนำแล้วก็รีวิวให้กับพี่ๆทุกท่านนะครับแล้วก็คุณลูกค้าที่น่ารักของอันทุกคนด้วยถ้าเกิดเพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกนะครับอันรบกวนฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจกับพวกเราแล้วก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนหรือการอัปเดตตัวคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับจากร้านรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้นะครับตรงนี้ต้องขอขอบคุณล่วงหน้าไว้ณที่นี้เลยเรามาเริ่มชมตัวรถกันดีกว่าครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยถือว่าเป็นอีกคันหนึ่งที่ห่างหายจากร้านเราไปนานนะครับ TOYOTA INNOVA นะฮะ สองจุดศูนย์ ตัว G รถปี สองพันสิบสาม นะครับซึ่งมันเป็นเจ็ดที่นั่งอีกรุ่นหนึ่งของแบรนด์ Toyota ที่ณปัจจุบันตอนนี้น่าใช้อยู่แล้วแน่นอนนะครับถ้าเกิดเรามองถึงว่า Innova ตัวใหม่ตอนนี้เนี่ยมันจะมีเป็นตัวเครื่อง สองจุดสี่ และก็ สองจุดแปด นะครับที่เขามีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของตัวเครื่องใหม่และก็มีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของตัวโฉมใหม่แต่ถ้าเกิดถามว่าตัวรุ่นนี้ทำไมเราถึงยังมีเข้ามาล่ะเพราะว่ามีคุณลูกค้าถามมีคุณลูกค้าสนใจและตัวรถที่มันยังน่าใช้อยู่นะครับส่วนของตัว Innova คันนี้เนี่ยนะฮะจะเป็นสีขาวเดิมโรงงานนะครับรถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือว่าจมน้ำตัดต่อผิดกฎหมายตรงนี้ไม่มีแน่นอนเรารับประกันในเรื่องของตัวคุณภาพถ้าเกิดคุณลูกค้าซื้อไปแล้วหรือว่ารับรถไปแล้วพบเจอเรื่องอย่างที่ผมบอกมาเมื่อกี้นี้เรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับ ด้านหน้าก็ไม่มีอะไรมากนะฮะก็จะเป็นกระจังหน้าสีเทานะครับแล้วก็ตัวคิ้วฝากระโปรงก็จะเป็นแบบโครเมียมโลโก้ก็จะเป็นแบบโครเมียมนะครับส่วนของตัวโคมไฟหน้าเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นตัวหลอดไส้ธรรมดานะฮะแล้วก็ตัดหมอกใสแล้วเรียบร้อยนะครับจะมีชุดแต่งเล็กๆน้อยๆนะฮะก็คือเป็นตัวสเกิร์ตด้านหน้าแล้วก็ตัวสเกิร์ตด้านท้ายนะครับต่อมาเรามาดูในส่วนของตัวเครื่องกันต่อครับ สำหรับตัวเครื่อง สองจุดศูนย์ ลิตรเนี่ยที่เป็นเบนซิน รถใหญ่แบบนี้เนี่ยถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานนะฮะตอบโจทย์ในหลายๆกลุ่มมากนะครับไม่ว่าจะใช้งานในครอบครัวเน้นออกต่างจังหวัดส่วนใหญ่นะตอนนี้เนี่ยอันนี้คืออันเรียนให้ทราบตามตรงเลยนะฮะอันเคยเรียก Grab ไป สถานที่สักที่หนึ่งที่ไปเราไปทำธุระกันนะครับคราวนี้เนี่ยเราเรียก Grab เนี่ยมันไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อเขาใช้ Innova เนี่ยเป็นตัวรถ Grab และนั่งโคตรสบายเลยนะฮะเพราะนั้นเนี่ยเราเคยมีรถของเราเองอยู่แล้วเราเคยรีวิวของเราเองอยู่แล้วเราเคยมีให้คุณลูกค้าได้เลือกอยู่แล้วเรารู้ตัวรถรุ่นนี้อยู่แล้วนุ่มนั่งสบายนะฮะแอร์เย็นเพลงเพราะ body เดิมนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอันนี้คือเหมือนเดิมเลยนะฮะก็คือในเรื่องของตัวแบรนด์ยอดจัดได้เยอะซื้อง่ายขายคล่องนะครับอะไรถูกสามารถหาได้ง่ายไม่ว่าจะเปลี่ยนตรงจุดไหนหรือว่าซ่อมตรงจุดไหนอันนี้ก็อยู่ที่ตามกำลังทรัพย์ของเราเลยมันมีของให้พร้อมอยู่แล้วนะครับ วี วี ที ไอ นะฮะไม่มีคราบน้ำเครื่องไหลเยิ้มนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวคันหน้าเลขคันหน้าครบนะฮะชัดเจนนะครับแก้มข้างนะครับเม็ดอาร์คตะเข็บต่างๆเดิมจากโรงงานหมดทุกจุดนะครับตัวแผ่นเพจนะฮะแล้วก็ตัวสติ๊กกงสติ๊กเกอร์อะไรต่างๆแบบนี้ครบครบกันไปเลยนะครับเดี๋ยวก่อนออกจากร้านเนี่ยเราก็จะมีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คระบบไฟแล้วก็ตั้งศูนย์ถ่วงล้อนะครับให้กับคุณลูกค้าอีกหนึ่งรอบก่อนส่งมอบถึงมือคุณลูกค้าอันนี้ก็คือในส่วนของตัว body ด้านหน้าเดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันต่อครับส่วนของด้านข้างนะฮะสีเดิมนะครับสวยเสมอกันจรดถึงด้านท้ายนะครับเดี๋ยวก่อนออกจากร้านเราก็จะมีบริการขัดสีเคลือบผิวตัวรถและก็ cleaning ให้กับคุณลูกค้าใหม่อีกหนึ่งรอบนะครับส่วนของตัวล้อเนี่ยจะเป็นแม็กอลลอยเดิมโรงงานนะฮะจริงๆตัวยางตรงนี้เนี่ยเราลองดูแล้วว่ามันจะเป็นซีรีส์คล้ายๆกับพวกแบบรถที่อ่าเป็นตัว พี พี วี นะครับก็คือใช้ในเรื่องของความนุ่มนวลเกาะถนนและก็เข้าโค้งได้ดีรีดน้ำได้ดีนะฮะเราก็เปลี่ยนเป็นตัวใส่ซีรีส์ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ส่วนของตัวไฟเลี้ยวเนี่ยก็จะอยู่ตรงแก้มข้างนะฮะรถ body ค่อนข้างที่จะยาวมากมันจะคล้ายๆกับตัวรถกู้นะครับ มันจะคล้ายๆกับตัวรถตู้ออกแบบมาคล้ายๆกันนะฮะก็ถ้าเกิดเราเรียกกันแบบเสร็จสรรพเนี่ยเริ่มถ้าเกิดเราจะเล่นตัวเจ็ดที่นั่งเนี่ยอเวนซ่าเริ่มต้นเลยถัดมาก็จะเป็นตัว
Okay.
Innova ค่อยๆขยับไปเป็นพวกแบบ พี พี วี แบบเจ็ดที่นั่งอีกทีนึงแต่ถ้าเกิดเราดูในส่วนของตัวปานกลางเนี่ยสำหรับตัวเครื่อง สองจุดศูนย์ ลิตรนี่เป็นตัว Innova แบบนี้เนี่ยอันนี้ถือว่าเพียงพอแล้วนะฮะมันจะมีอีกรุ่นหนึ่งคือเป็นตัวท็อปถ้าเกิดเป็นตัวท็อปมันจะเป็นตัวเบาะแยกนะครับอันนั้นตัวรถเรายังไม่มีเดี๋ยวถ้าเกิดมีแล้วค่อยมาว่ากันอีกทีนึงเรามาโฟกัสตัว G คันนี้ดีกว่านะครับแล้วก็ตัวมือเปิดนะฮะก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับตัวกันกระแทกด้านข้างนะฮะมีมาให้นะครับปอกจะประมาณนี้นะฮะในส่วนของตัวด้านข้างอาจจะไม่มีอะไรหวือหวาหรือว่าเป็นตัวจุดสนใจหรือว่าเป็นตัวจุดตัดซะมากนะฮะแต่ส่วนใหญ่ถ้าเกิดมาแล้วเนี่ยมันจะเน้นไปทางในเรื่องตัวการใช้งานมากกว่าความสวยงามเยอะเลยทีเดียวนะครับเราไปดูด้านท้ายกันต่อครับส่วนของด้านท้ายนะฮะฝาท้ายเดิมโรงงานนะครับรถไม่เคยโดนชนท้ายแน่นอนนะฮะก็จะมีเป็นตัวสเกิร์ตนะครับแล้วก็สปอยเลอร์นะครับตัวดาบฝาท้ายนี่ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะฮะแล้วก็จะมีตัวโลโก้คำว่า Innova นะครับแล้วก็ส่งตัวโคมไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะครับมีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้สองจุดเพราะว่าถ้าเกิดบางคนเนี่ยไม่ชอบหรือว่าไม่อยากจะติดในส่วนของตัวกล้องมองหลังเองนะฮะตรงนี้มันก็เป็นตัว safety ในเรื่องตัวการขับขี่อีกอย่างหนึ่งนะครับคราวนี้เลยเรามาดูในส่วนของเบาะตอนที่สามกันบ้างนะฮะหรือว่าภายในนะครับสำหรับตัวเบาะเนี่ยสามารถพับเก็บได้นะฮะแบบห้าสิบต่อห้าสิบนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวทรงประมาณนี้เลยนะครับถ้าเกิดมีผู้โดยสารนั่งตอนเบาะตอนที่สามนะฮะพื้นที่ในการเก็บหรือว่าวางสิ่งของเนี่ยมันจะอยู่สักประมาณนี้ก็ถือว่าเพียงพอแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดไม่มีผู้โดยสารนั่งเบาะตอนที่สามเราก็พับเก็บแบบนี้ก็ได้นะฮะเราก็เอาของวางขึ้นไปวงขึ้นไปวางอะไรอย่างนี้มันก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับตัวนงตัวน็อตนะฮะรอยเม็ดองเม็ดอาร์คนะครับตัวยงตัวยางอะไรต่างๆแบบนี้ เดิมๆเลยนะฮะปี สิบสาม ก็จริงนะฮะหลายๆคนอาจจะมองว่าเฮ้ยรถปีเก่าหรือเปล่าการใช้งานเยอะหรือเปล่าแต่อยากให้มาดูในส่วนของสภาพนะตอนนี้นะฮะ หรือว่าเข้ามาชมตัวรถตัวจริงที่ร้านได้เลยรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับอันเชื่อว่าอีกในหลายๆครอบครัวหรือว่าในหลายๆพ่อบ้านนะฮะที่ต้องการมีรถให้กับครอบครัวได้นั่งสบายแล้วก็พาไปพักผ่อนหย่อนใจนะฮะหรือว่าในช่วงของวันหยุดเทศกาลหรือว่าเราจะขับใช้งานในชีวิตประจำวันเนี่ยอันนี้ถือว่าตอบโจทย์หมดนะฮะ เพราะว่ามันเป็นตัวเกียร์ออโต้นะครับสบายๆกันอยู่แล้วสำหรับคันนี้เราเข้าไปดูด้านในกันต่อครับ สำหรับในส่วนของตัวภายในนะฮะเขาก็จะมีการตกแต่งด้วย two-tone นะครับคอนโซลด้านหน้าเนี่ยในส่วนของตัว Airbag จะมีเฉพาะฝั่งคนขับอย่างเดียวนะครับและก็ในส่วนของเครื่องเล่นก็จะเป็น ซี ดี วิทยุ เอ็ม พี สาม นะฮะตรงนี้ก็ยังไม่สามารถเชื่อมต่อหรือว่าลิงก์กับบลูทูธได้นะครับสำหรับตัวแอร์นี่ก็จะเป็นแบบปรับออโต้นะฮะ เย็นมากๆคือว่าเย็นมากๆเลยนะฮะคันนี้โอ้โหนิ่มสบายสภาพใหม่แล้วก็รถมันค่อนข้างที่จะสะอาดมากนะครับด้านล่างก็จะมีตัวเสียบ เอ ยู เอ็กซ์ นะฮะแล้วก็ ยู เอส บี แล้วก็ตัวเปิดเซ็นเซอร์นะครับถอยหลังนะฮะตรงนี้เราสามารถปิดหรือว่าเปิดได้นะครับแล้วก็ส่วนของตัวกุญแจเนี่ยก็จะเป็นแบบรีโมทนะฮะกระจกเป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับก็จะมีตัว central lock แล้วก็จะออโต้ช่องฝั่งคนขับอย่างเดียวส่วนของตัวฟิล์มเนี่ยคันนี้เราติดตั้งให้ใหม่แล้วใส่เป็นตัวของไฮคูนะครับเพราะว่ารถพวกนี้เนี่ยถ้าเกิดมันจอดอยู่เฉยๆเนี่ยมันก็จะอาจมีการโดนแดดโดนฝนบ้างนะฮะหรือว่าก่อนที่จะมาที่ร้านเราเนี่ยอาจจะมีร่องรอยอะไรพวกนู้นพวกนี้บ้างนะครับอันนี้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเพราะนั้นตรงนี้เราสามารถทำให้กับลูกค้าได้โดยที่ไม่ต้องร้องขอเปลี่ยนให้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับและก็ส่วนของตัวเกียร์นะฮะก็จะเป็นตัวเกียร์ออโต้นะครับการใช้งานขับสนุกนะฮะ สบายๆด้วยแล้วก็ในเรื่องตัวความประหยัดน้ำมันเนี่ยจริงๆถ้าเกิด สองจุดศูนย์ ลิตรเนี่ยนะฮะขึ้นอยู่กับการใช้งานนะครับแต่ถามว่ามันอาจจะกินเยอะไหมมันกินไม่เยอะหรอกครับถ้าเกิดบางคนแบบออกใช้งานบ่อยๆหน่อยนะฮะมันก็อาจจะมีการกินบ้างเหมือนกับตัวรถ standard ทั่วไปปกตินะฮะถ้าเกิดเราใช้งานเยอะมันก็อาจจะมีการกินบ้างนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยถือว่าประหยัดในระดับหนึ่งนะฮะแต่อาจจะยังไม่ค่อยเยอะเท่ากับพวกแบบรถอีโคคาร์เพราะว่านี่มันเป็น สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับวันนี้เราต้องแยกแบบนี้ด้วยนะฮะแล้วก็ส่วนของตัวเบาะนะครับจะเป็นเบาะหนังสีครีมนะฮะถือว่านั่งสบายมากนะ Innova เนี่ยถ้าเกิดเบาะตอนสองเนี่ยหรือว่า พื้นที่เนี่ยนะฮะหรือว่าในเรื่องของตัวคุณภาพของตัวเบาะที่เขาทำเนี่ยมันเป็น พี วี ซี สังเคราะห์หนังนะฮะแต่เนื้อผ้าเนื้อภาพคุณภาพค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับแล้วก็เบาะตอนสองเนี่ยอันลองเข้าไปนั่งดูแล้วเนี่ยนะฮะหรือว่าพี่ๆอีกหลายๆท่านเนี่ยมันเหมือนนั่งโซฟาอยู่ที่บ้านนะฮะ เหมือนนั่งโซฟาอยู่ที่บ้านเลยและเรื่องตัวการขับขี่เนี่ยช่วงล่างที่เขามีการปรับเซตหรือว่าแต่งมาเดิมๆจากโรงงานแล้วเนี่ยตั้งศูนย์ถ่วงล้อแล้วเรียบร้อยแบบนี้เนี่ยนะฮะขึ้นคอสะพานนะครับหรือว่าเป็นพวกแบบลูกระนงลูกหน้าอะไรเงี้ยนิ่มปิ๊บเลยนะฮะนั่งสบายมากแทบจะไม่รู้สึกเลยด้วยซ้ำนะครับอันนี้คือในส่วนของตัวด้านในนะฮะอ๋ออีกอย่างก็จะมีการตกแต่งด้วยลายไม้นะครับแล้วส่วนของตัวเลขไมล์เนี่ยปีสิบสามมันเชื่อว่าหลายๆคน ค่อนข้างที่จะฟิกตรงนี้ด้วยนะฮะคันนี้เนี่ยเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นสี่พัน กิโล ลองเฉลี่ยดูนะฮะปี สิบสาม ปีนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นช่วงของปลายปีแล้วนะครับเพราะนั้นเนี่ยแสนหกถือว่าการใช้งานไม่เยอะเลยนะครับใครสนใจรีบติดต่อเข้ามาได้นะฮะเดี๋ยวเราไปสู่กันหน้ารถแล้วก็บอกราคาสำหรับคันนี้กันอีกทีหนึ่งไปครับ โอเคครับเราดูตัวรถกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะสุดท้ายก็จะเป็นในเรื่องของตัวราคากันบ้างแล้วนะครับสำหรับคันนี้ที่ร้านเราจะตั้งราคาขายอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทอันย้ำนะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทคุณลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียวที่เหลือรายละเอียดในการออกรถอาชีพรายได้หรือว่ารายได้ไม่พอยังไงหรือว่ารายละเอียดอื่นๆก็แล้วแต่เก้ารอเก้าสงสัยตรงไหนโทรเข้ามาสอบถามได้เลยที่เบอร์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้หรือว่าจะเป็นตัว ไอ ดี ไลน์ แอดไลน์มาสอบถามรายละเอียดกันก่อนได้นะครับสำหรับในส่วนของตัวคลิปนี้อ่านก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดติดตามเพจปฏิพัทธ์ออโต้นะครับและก็ช่อง YouTube ของเรานะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเรากดไลค์กด Subscribe และเดี๋ยวคลิปหน้ามีรถรุ่นไหนมารีวิวแล้วก็แนะนำให้กับคุณลูกค้าได้รับชมอีกนั้นเดี๋ยวรอติดตามดูกันได้เลยคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ